ตั้งใจดูนะสายยัง หมายถึงในกล้อง
ได้แล้วใช่ไหม
ได้แล้วไม่เต็ม
ได้เดี๋ยวปวดหัว นี่คืออะไรที่สูตรหรอ
ฟ้า
พจน์ที่สองตาดอหนึ่งแฟกเดียว
ฮะ
พจน์ที่สองอยู่อดหนึ่งแฟกบักโยไม่เขียนเอาแฟก
มันมันมีแฟกก็ได้แต่ว่า มันเป็นหนึ่งแฟกอะ
ไม่ไม่เขียนใช่ไหม
ส่วนหนึ่งก็ได้ หนึ่งอ่ะส่วนมากก็จะไม่นิยมเขียนเพราะว่ามันแค่ส่วนหนึ่งไง
หนึ่ง โอเค
ถ้าจะเขียนจริงๆก็คือมันต้องอ่ามันต้องไล่แฟกทีละอันทีละอันทีละอัน
นี่อินเนสตานะ ปิโยนี่
ถ้าอันนี้ก็เป็นศูนย์แฟกศูนย์แฟกก็คือศูนย์ เอ๊ะไม่สิถ้าเป็นแฟกอ่ะมันจะเริ่มต้องมากกว่าหนึ่งเสมอถ้าเป็นศูนย์แฟกอ่ะมันส่วนศูนย์ไม่ได้ถ้าส่วนศูนย์มันจะหาค่าไม่ได้ใช่ไหมมันจะต้องเริ่มที่หนึ่งสองสาม
อืม
ศูนย์คูณลบศูนย์ ก็ได้ศูนย์
เบคลอรี
ยังไม่มึนยัง ยังไม่มึนยังไม่มึน
ยังอยู่ครบ
<laughs>
ไปไปตั้งไปตามสติบ้าง
อ่ะ
ท้องอ่ะ
เริ่มนะ
โอเค
โอเค อนุกรมเทเลอร์ อนุกรมเทเลอร์อันนี้คือชื่ออนุกรมใหญ่ๆซึ่งอนุกรมเทเลอร์คือจะรูปแบบของมันจะเป็นยังไงนี่เป็นแบบนี้ ปึ๊บ คือฟังก์ชันค่าของ n ตัวนี้หมายถึงการ diff นะหมายถึงการ diff แล้วก็ค่าของ a ก็หมายถึงค่าตัวแปรที่จะเอามาแทนค่า นี้ a คือตัวแปรที่จะเอามาแทนค่าต่อไปก็เอา x ลบ a ทั้งหมดยกกำลัง n ก็คือต้องมาแบบนี้ตลอดเลย อ่ะดูว่าถ้าสมมุติว่าอาจารย์ให้หาก็คือส่วนมากจะให้หาอนุกรมตัวนี้มาซึ่งเราจะต้องรู้ว่าถ้าจะหาอนุกรมตัวนี้มาเราจะต้องหาว่า เอฟ เอ เท่ากับเท่าไหร่บวกด้วย f diff a ส่วนด้วย x ลบ a ส่วนด้วยหนึ่งแฝกเท่ากับเท่าไหร่ต้องมาดูว่าผลรวมที่เป็นตัวสุดท้ายอ่ะเป็นอะไรถึงจะรู้ได้คำตอบว่า รอบจุดนี้อนุกรมเทเลอร์จะเป็นเท่าไหร่เท่าไหร่อันนี้คืออันนี้คือที่เราต้องจำเนาะซึ่งตัวเนี้ยเราไม่ต้องจำก็ได้จำแบบประมาณว่าอ่ะเริ่มที่เพราะว่ามันเริ่มที่ n เท่ากับศูนย์ใช่ไหม n เท่ากับศูนย์อ่ะลองแทน n เป็นศูนย์แทน n เป็นศูนย์แทน n เป็นศูนย์อันนี้แทน n เป็นศูนย์มันจะได้ว่าแค่ fa ใช่ไหมแล้วก็อันนี้
X ลบ
x
A
ลบ a ทั้งหมดยกกำลังศูนย์มันก็ได้ หนึ่ง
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 มันก็ได้หนึ่งใช่ไหม ทั้งหมดยกกำลังศูนย์อะไรก็ตามยกกำลังศูนย์ได้
หนึ่ง
หนึ่งเพราะฉะนั้นเมื่อกี้ที่เราได้คือ เอฟ เอ คูณด้วยหนึ่งก็จะได้แค่
F A
เอฟ เอ อ่ะต่อไปลองมาแทนค่าเป็นหนึ่งเพราะว่าพจน์พจน์ที่สองก็คือแทนค่า n เป็นหนึ่งต่อเอ๊ะไม่ใช่เออใช่ถูกแล้ว n เป็นหนึ่งต่อไปถ้า f เป็นหนึ่งตรงไหนที่เป็น n ก็แทนค่าเป็นหนึ่งอันนี้ก็จะได้เป็น diff หนึ่งครั้งก็จะไปก็จะเป็น f diff a ต่อไป x ลบ a ตรงที่ n ก็ต้องเป็น
หนึ่ง
หนึ่งแล้วก็ตรงที่ n ก็ต้องเป็น
หนึ่ง
หนึ่งแต่ ต่อไปแทนค่าเป็นสองก็จะได้เป็น f diff diff a ก็ต้องเป็นสองครั้ง ต่อไปก็ตรงนี้ x ลบ a เหมือนเดิม ยกกำลัง n ก็ต้องเป็น
สอง
สองจาก n fact ก็ต้องเป็น
สองแปด
สอง fact อ่ะถ้าสาม fact ก็ถ้าสามก็ต่อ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 จนถึงตัวสุดท้าย จนถึงตัวสุดท้าย ตรงที่เป็น n ก็เหมือนเดิมเหมือนเดิม โอเคนะต่อไป มันมีอยู่ว่าอันนี้ อาจารย์จะให้มาว่า ค่าค่าที่เราให้มาอาจารย์จะให้มาว่าอนุกรมเทเลอร์อาจารย์จะให้ฟังก์ชันมา แล้วก็รอบจุดไหนจุดไหน อันนี้รอบจุดรอบจุด x เท่ากับ a แสดงว่าถ้าอาจารย์ให้ว่า x เท่ากับสอง แสดงว่า a ของเราคือ
สอง
สอง เพราะฉะนั้นในนี้ตรงไหนที่เป็น a ก็แทนสอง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 หมดเลยแต่ถ้าสมมุติว่าอาจารย์ให้มาว่า
สอง
x เท่ากับศูนย์หรือว่าแต่อาจารย์จะไม่ให้ x เท่ากับศูนย์อาจารย์จะเรียกว่าจงเขียนอนุกรมแมคคลอรินของ f x ล่ะไม่ได้บอก f x เท่ากับ ไม่ได้บอกฟังก์ชัน
ค่าฟังก์ชัน
อ๋อไม่ได้บอกเหรออ๋อต้องเป็นต้องบอก f x เท่ากับหนึ่งส่วน x f x เท่ากับหนึ่งส่วน x รอบจุด x เท่ากับสองแต่ถ้าอาจารย์จะให้มา x เท่ากับศูนย์อาจารย์จะให้มาว่าจงเขียนอนุกรมแมคคลอรินของ f x เท่ากับหนึ่งส่วน x แค่นั้น แต่เราจะต้องรู้ว่า x ของเราอ่ะ a ของเราจะต้องเท่ากับศูนย์ถ้าเกิดว่ามาอนุกรมแมคคลอรินก็คือให้หาค่าว่า a ของเราจะเท่ากับศูนย์เสมอ หรือว่า x เท่ากับศูนย์หรือว่า a เท่ากับศูนย์อืมเพราะว่าค่าของตรงนี้เป็นค่าของ a ใช่ไหม x เท่ากับศูนย์ก็คือตรงนี้ก็คือ a เท่ากับศูนย์แค่นั้น อันนั้นคือจะเรียกว่าอนุกรมเทเลอร์ แต่ถ้า x เท่ากับศูนย์
เท่ากับศูนย์
อ่า จะเรียกว่าอนุกรม
แมคคอริ แมคคลอริ
แมคคลอรินเออเนาะอ่ะ มาดูตัวแรก อันนี้ให้หาว่าอนุกรมเทเลอร์ของตัวนี้รอบจุด x เท่ากับสอง แสดงว่า a ของเราคือ
สอง
a ของเราคือสอง อาจารย์ให้หาอนุกรมตัวนี้ใช่ไหมอนุกรมแมคคลอรินของ f x เท่ากับหนึ่งส่วน x ใช่ไหมอ่ะตั้งสูตรไว้ก่อนก็ได้ อ่ะตั้งสูตรมาปึ๊บ n
เท่ากับ
เท่ากับศูนย์ถึง infinity f
งนละไม่หอย
n a ของเราเป็น
สอง
สอง x
x ลบสอง
ลบ สองยกกำลัง
n
n ส่วนด้วย
n factorial
n fact จะเท่ากับ อันแรกเป็น
f f
F สอง
f สองบวกด้วย
สอง f
F
f
สอง
สอง
diff สอง
diff diff สอง
คูณด้วย
x ลบสอง
X ลบสอง
ไม่ต้องไม่จะจะใส่ไม่ส่วนหนึ่งก็คือมันเหมือนกันใช่ไหม
ไม่ต้องก็ได้ค่ะ
อ่ะ อันนี้ได้เป็น f
f
diff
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 สิบสอง
diff สอง
diff สอง
สอง
แล้วก็ x
x ลบสองกำลัง
ลบสองทั้งหมด กำลังสองบวกด้วย
สอง
จุดจุดจุดแล้วก็
สอง
ส่วน
บวกตัวนี้
แปด
F
สอง
ส่วนสอง
สองแปด ตัวนี้สุดท้ายได้เป็น
F N
n
สอง
สองคูณด้วย
คูณ x ลบสองส่วนด้วย
x ลบสองกำลัง
n
n ส่วนด้วย
n factorial
n
บวกไปเรื่อยๆ
อ่ะ ซึ่งค่าที่เราจะต้องหาก็คือ นี่
F X
f สองเท่ากับเท่าไหร่ f diff สองเท่ากับเท่าไหร่ f diff diff สองเท่ากับเท่าไหร่ พอเรารู้ค่านี้เราถึงจะเอามาบวกกันได้ใช่ไหมว่ามันบวกเท่ากับเท่าไหร่เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเราต้องเอามาแบ่งเป็นสองส่วน ส่วนแรกเป็น f x ของเราเท่ากับเท่าไหร่นี้ หนึ่ง
หนึ่งส่วน x
หนึ่งส่วน x เราต้องการหา f สองอ่ะแทนค่า x เป็น สองเท่ากับเท่าไหร่ ตรงที่ x เป็นสองเป็น
หนึ่งส่วนสอง
หนึ่งส่วนสอง
หนึ่งส่วนสองต่อไป f diff x เท่ากับอ่า diff หนึ่งส่วน x ได้อะไร
ลบลบ ลบหนึ่งส่วน x กำลังสอง
อ่าห้าห้ายังไงกี่
อ่านี่
หนึ่งส่วน diff หนึ่งส่วน x ก็คือ x ยกกำลังลบหนึ่ง diff ได้เป็นลบ x กำลังลบสองก็ได้เท่ากับลบ x
ลบหนึ่ง
ส่วนเอ้ยไม่ใช่
ลบหนึ่งส่วน
ลบหนึ่งส่วน x กำลังสอง
ลบหนึ่งส่วน x กำลังสองได้เป็นค่าตัวนี้ โอเค อ่ะอันนี้จะได้เป็นลบหนึ่งส่วนด้วย x กำลัง
ลบ
สองอ่ะแทนแทนค่าฝั่งนี้ f
สาม
diff สองได้เท่ากับตรงไหนที่เป็น x แทนค่าไป
หนึ่งส่วนสองกำลังสอง
หนึ่งส่วน กำลังสองยังไม่ต้องคูณเผื่อว่ามันมันจะมองออกว่ามันจะเป็นรูปแบบยังไงไปก่อนโอเค
มองรูปแบบของมันเวลาเราจะเขียนตัวสุดท้าย
เพราะว่าเราต้องหา fn ใช่ไหมอ่า f diff
ดิบสอง
diff x อ่า diff อีกครั้งหนึ่งได้อะไรเอ่ย จะต้องเป็นบวกใช่ไหม
บวกบวกบวก
ต้องเป็นบวกแล้วก็ สอง ส่วนด้วย
x กำลัง
x กำลัง สาม ถูกไหม ได้ไหม ก็คือลบ x กำลังสอง
อืม
อ๋อฮะ
ลบ x กำลังลบสองเอามาข้างหน้าได้เป็น
สอง x
บวกสอง x กำลังลบสามก็จะเท่ากับสอง
ลบสาม สองส่วน x กำลังสาม
x กำลัง สามได้เป็นตัวนี้ ตัวนี้เสร็จแล้วปุ๊บได้อะไร f diff diff สองได้อะไรเอ่ย
สอง
ส่วนแปด
เอ๊ะ
หนึ่ง
สอง
สอง
ส่วนด้วยสองกำลังสาม
สองกำลังสอง
ส่วนสอง
สองกำลัง
สองส่วนด้วย
สองกำลังสาม
สองกำลังสาม
อันนี้ให้มองเป็นหนึ่งคูณสองได้ไหม อืม ต่อไป ลองอีกตัวหนึ่งนะเผื่อว่ามันยังมองไม่เห็นแต่นี่ถ้าเรามองอันนี้สองกำลังหนึ่งอันนี้สองกำลังสองอันนี้สองกำลังสามรวมมันขึ้นมาทีละอันทีละอันอ่ะดูอีกตัวหนึ่ง f diff diff x เท่ากับ เท่าไหร่เอ่ย ต้องเป็นติดลบแน่นอนอยู่แล้วมันมีสองอยู่เอาสามลงมาได้เป็น หกใช่ไหม
อืม
ใช่ไหมอ่ะเสร็จทีนี้แล้วก็ x ได้เป็น
สี่
ลบสี่เอ้ยได้สี่
x กำลังสี่ใช่หรือไม่ ใช่หรือไม่ f diff diff สองเท่ากับ
ใช่ หนึ่ง
อันนี้ถ้าเราจะไม่คูณอ่ะ
หนึ่ง สองคูณ ลบ สาม
อ่ะมันจะได้แบบนี้ ถ้าเราจะไม่ถ้าเราจะไม่คูณอ่ะสามมันมันจะคูณจะคูณแบบนี้ตลอดพอเป็นสี่สี่อันนี้มันก็ต้องมันก็ต้องตกลงมาใช่ไหมเอ๊ะเดี๋ยวมันติดลบด้วยอันนี้ มันก็ต้องตกลงมาสี่อันนี้ตกลงมาแสดงว่าแต่เดี๋ยวก็ต้องเอามาคูณกับสี่ต่อคูณกับห้าต่อคูณกับหกต่อเจ็ดต่อแปดต่อใช่ไหมอ่ะเพราะฉะนั้นเราสามารถหา เอฟ เอ็น ได้ไหม
ได้
ตรงที่ n ของ x คิดว่าจะเท่ากับอะไร อันนี้ดู จากบวกเป็นลบบวกลบบวกลบแสดงว่าต้องเอา ลบหนึ่งใช่ ลบหนึ่งยกกำลัง
เอ็น
เอ็น
n ได้เลยเนาะ ยกกำลัง n ได้เลยไหม เพราะว่า n เท่ากับศูนย์ถ้า n เท่ากับศูนย์ อะไรก็ตามยกกำลังศูนย์ได้
N บวกหนึ่ง
ได้หนึ่ง
หนึ่ง
ได้หนึ่งใช่ไหมอ่าได้หนึ่งต่อไปถ้า x เป็นหนึ่งล่ะ n เป็นหนึ่งพอ n เป็นหนึ่งลบหนึ่งกำลังหนึ่งได้เป็นลบหนึ่งอ่านติดลบแสดงว่าถูกแล้วตัวนี้ต่อไปดูสิอันนี้มันเริ่มที่หนึ่งต่อไปก็หนึ่งใช่ไหมแล้วก็หนึ่งคูณสอง
ลบหนึ่ง
หนึ่งคูณสองคูณสามถ้าต่อไปก็น่าจะเป็น
หนึ่งคูณสองคูณสามคูณสี่
หนึ่งคูณสองคูณสามคูณสี่ มันจะคูณตาม เลขที่มันดิฟใช่ไหม
ใช่
อันนี้มันดิฟสามครั้งแสดงว่าเอาสาม
มีสามตัว
มันจะได้เป็นแฟกไหม เป็นแฟกได้ไหม ได้หรือไม่อ่ะโอเคแสดงว่าข้างบนจะได้เป็น n แปดตัวข้างล่างล่ะ
สองกำลัง
สองกำลัง n
เอ็น
สองกำลัง n ไหมหรือว่าสองกำลัง n ลบหนึ่ง
บวกหนึ่งบวกหนึ่ง
อันนี้
สองกำลัง n บวก
อันนี้มันตัวอันนี้มันตัวที่สามใช่ไหม
บวกหนึ่ง
n เท่ากับสาม
<laughs> บวกหนึ่งเลย
แต่อันนี้มันกำลังสี่แสดงว่า
บวกหนึ่งนะทุกคน
n ต้อง
บวกหนึ่ง
เอามาบวกกับหนึ่ง
Aduh sakit.
ต้องบวกหนึ่ง
บวกหนึ่ง
บวกหนึ่งเท่านั้น
อ่ะ
เสร็จแล้ว
พอได้แบบนี้เสร็จแล้วปุ๊บ
อืม
ต้องเอามาคูณต้องมาใส่ค่า ในนี้ต่อ
Tak bagi nah ที่รัก
นิดนึง อ่ะ อันนี้เราได้มาแล้วค่าของ f สอง
ก็อาจารย์
ได้มาค่าของ
แล้วว่านะ
f diff สอง ได้มาค่าของ
แล้วก็แบบให้ให้
f diff สองครั้ง f diff สามครั้ง
แสดงวิธีความ ยาวอะ
แล้วก็เอามาแทนค่า พอมาแทนค่าปุ๊บ เพราะฉะนั้นตัวนี้เขียนมาเหมือนเดิม อือฮึ n เท่ากับศูนย์ กับ infinity f อ๋อ มันติดอีกแล้ว
อุ้ยหนาวจัง
ส่วนด้วย n fac
ให้ไปซุน
คูณด้วย
ก่อน
x
กลับไปแกตายอยู่
โจเขียน
ทั้งหมดยกกำลัง n อืม ตัวแรก ตัวแรกได้เป็น
หนึ่งส่วนสอง
หนึ่งส่วนสอง
หนึ่งส่วนสองใส่หนึ่งส่วนสองเลย แล้วก็
ลบ
เอาไปบวก กับลบ อ่ะได้ลบ
ลบ
ไปทำอะไรทำ
โอเค
ลบหนึ่ง
ได้ลบเท่าไหร่
ลบหนึ่ง
ลบหนึ่งส่วนสอง
สองกำลังสอง
ลบ หนึ่งส่วน
สองกำลัง
สองกำลังสอง แล้วก็เอาไปคูณกับตัวนี้ใช่ไหม x ลบสองส่วนด้วยหนึ่งไม่ต้องทำเนาะ เพราะว่า n fac ก็คือหนึ่ง fac ไม่ต้องทำ ต่อไปตัวนี้ต่อ เป็นบวก บวกอะไร
หนึ่งส่วนหนึ่งคูณสองส่วนสองกำลังสาม
ก็ได้เป็น
หนึ่ง
สองส่วน
สองกำลัง
สองกำลัง
สองกำลังสาม
สาม
แล้วก็เอามาใส่ตัวนี้
คูณกับ x
x
ลบสอง
ลบสองทั้งหมด
สองส่วน
กำลังสอง
กำลังสอง
N สองแฟก
สองแฟ
แต่ว่าต้องเอามาคูณกับ สองหนึ่ง
ฟ้าเย็น
บวกไปจนถึง อย่าง fn ตัวนี้ก็คือค่าของตัวนั้นใช่ไหม ได้เป็น อุ้ย
มันส่วนทั้งหมดไม่ใช่เหรอ
อะไรนะ
สองแฟก ส่วนทั้งหมด
อันนี้อยู่ข้างบนเนาะ สองแปดหรือว่าสองอย่างเดียว
อยู่ในตามเรื่องสองแฟก
ได้ได้ได้
ฟ้าปากกาแดงฟ้าปากกาแดงต่อ
ติดไหมอ่ะ
ติดติด
เดี๋ยวไม่ติดอีก อันนี้ก็ ลบ นั่นเลย หนึ่งกำลัง n ส่วนด้วย
N fact
ส่วนด้วย
n แปดส่วนด้วย
สอง
สอง n บวกหนึ่ง
สอง n บวกหนึ่ง
ส่วนด้วย
แล้วก็ ต้องเอามาคูณด้วย
n fact
ตัวไหน
x
ลบ
x ลบ
เดี๋ยวนี้
สอง
สอง
x ลบสองทั้งหมด
กำลัง n
กำลัง n
กำลัง n
ส่วนด้วย
ส่วนด้วย
ท้าย
n แฟก
n fact
ซึ่งสิ่งที่เราจะได้อะเนี่ยเราต้องการตัวนี้เอง
อืม
ตัวนี้ที่เราต้องการ
Saya apa beli bawel tak boleh.
โชว์อยู่
นี่คือตัวนี้ที่เราต้องการ เอามา n เท่ากับศูนย์ถึง infinity ตัวนี้ดูจัดการอันนี้หนึ่ง r n fact ส่วนหนึ่งใช่ไหม ย้ายไปข้างบนจะได้เป็น
N fact
หนึ่งส่วนด้วย
N fact
n fact ใช่ไหมล่ะ อ่ะ อันนี้ก็จะได้เป็นลบหนึ่งกำลัง n อันนี้ n
N fact
fact ส่วนด้วย
สอง
สองกำลัง n
บวก
บวกหนึ่งคูณด้วย
x
x
ลบสอง
ลบสองกำลัง n อ่ะตัดอะไรตัดได้ไหม
N fact
นี่อันนี้ตัดได้ n เท่ากับ infinity อ่ะข้างบนอันไหนให้มันอยู่เรียบร้อยเรียบร้อย
หมดกำลังสอง x ลบสองทั้งหมดกำลังสอง
ส่วนด้วย
ไปเซเว่นไป
ปวดท้อง
ไปเซเว่นไป
แต่อาจารย์บอกว่าตอบแค่นี้ก็ได้แล้วใช่ไหม
จริงเหรอ
งั้นเราตอบแค่นั้นพอ
ใช่ไหม
ใช่
ดีใจดีใจดีใจ
ถ้ายิ่งทำเดี๋ยวยิ่งผิด
อาจารย์บอกว่าถ้าพวกคุณไปตัดพวกคุณจะมั่ว
งั้นไม่ต้องตัดเราแค่นั้นพอนั่งรอคำตอบ
Tengok sikit.
ช่วยนี่
ถ้าแค่นั้นเราก็ไม่ต้องทำตัวนี้
Lepas tu kena สรุปปอเหรอ
สรุปไม่นะ ไม่มีแล้ว เพราะว่าอาอนุกรมเทย์เลอร์ของมันก็จะตอบเป็นตัวนั้นได้เลย นี่ตอบเป็นตัวนี้
แล้วก็ไอดีกีพาปาลิวีตา
Dengan tu acara dengan kita. กูกูมองแล้วมันคิดอ่ะกูว่ากูหัวเราะคนเดียวไม่ได้เห็นหน้ามันได้เลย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 